สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องที่เกมที่ผมชอบมากนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ไปดูนะ อันนี้คือช่องผมนะ นี่ไปการติดตาม อันนี้ผมติดตามเพื่อเอาถ่ายเป็นหลักฐาน อันนี้ช่องเด็กโง่นะ ไม่บอกฮะ เนี่ยฮะ แป๊บหนึ่งฮะ เนี่ยฮะ
เงียบๆหน่อยเตอร์ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมโกโก้เอชิตัน อันนี้นะ <coughs> วันนี้เรามาเล่นเกมสร้างเครื่องยนต์กันนะครับ
มันเป็นเกมอะไรไม่รู้ฮะ
The Goblin Bot
เนี่ย
นะครับ
มันพูดอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมถ่ายเป็นหลักฐานแล้วฮะ โอ้ย เฮ้ย น้อยใจมาก ไม่บอกชื่อดีๆ เหี้ย ผมก็เลยโหลดเกมนี้มาเล่นแทนนะ พอแค่นี้แหละฮะ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วบอกเกมที่ผมชอบด้วยนะ ว่าคือเกมอะไรฮะ เดี๋ยวผม ยังไงดี เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายคลิปให้นะ จะเอาคลิปอะไรมาคอมเมนต์ได้เลย ถ้าบอกเกมที่ผมชอบให้อ่ะนะ เกมเนี้ย เนี่ย เกมเนี้ย
โอเค
เกมเนี้ย
เงียบๆหน่อยเตอร์
เนี่ย พิมพ์ก็ไม่เป็น เด็กห่าอะไรวะ ไม่สมควร อ้าว เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แหละ บาย อย่าลืมบอกเกมด้วยนะ ไม่รู้ช่างมันแต่ถ้าใครรู้มาคอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตามท่านผู้ชมไว้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะ